ที่เหตุระทึกขวัญกลางเมืองลำปางเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับหลังจากที่เกิดเหตุแก๊สรั่วในร้านอาหารตามสั่งแห่งหนึ่งนะครับทำให้เกิดมีไฟนั้นลุกไหม้ซึ่งเจ้าของร้านและลูกค้าได้รับบาดเจ็บจำนวนห้ารายครับ นี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงคืนที่ผ่านมาที่อาคารพาณิชย์เลขที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งทับสิบหก นะครับถนนจันทรสุรินทร์เยื้องฝั่งตรงข้ามสถานีขนส่งนครลำปางโดยร้านดังกล่าวได้เปิดจำหน่ายอาหารตามสั่งและก๋วยเตี๋ยวทางตำรวจเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลนครลำปางและเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างนครลำปางเข้าช่วยระงับเหตุมีผู้บาดเจ็บห้าคนเป็นเจ้าของร้านพนักงานและลูกค้าที่มารับประทานอาหารอีกจำนวนสามคนทั้งหมดมีอาการถูกไฟลวกสำลักแก๊สและกลุ่มควันโดยทางเจ้าหน้าที่ให้การปฐมพยาบาลในเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลลำปางทันที
จากการสอบถามภรรยาเจ้าของร้านค่ะ ทราบว่าขณะที่นั่งอยู่บริเวณหน้าร้าน จู่ๆค่ะ ก็เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นนะคะ ที่บริเวณเตาแก๊สหม้อก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ได้พุ่งกระจายตัวออกจากถังเป็นวงกว้าง แล้วไฟค่ะก็ลุกไหม้อย่างรวดเร็วนะคะ ได้ขวางปิดประตูทางเข้าออกร้านทำให้ทุกคนที่อยู่ในร้านค่ะ ไม่สามารถวิ่งออกมาได้ แต่โชคดีนะคะที่เพื่อนบ้านตึกข้างๆค่ะ ก็มีถังดับเพลิงเคมีนะคะนำออกมาช่วยสกัดไฟที่ลุกไหม้ไว้ได้ทัน ก่อนที่จะเกิดความสูญเสียไปมากกว่านี้ค่ะ ส่วนสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากสายยางส่งแก๊สรั่วนะคะ จึงเป็นสาเหตุทำให้เกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะ
ก็ต้องระมัดระวังกันนะครับดูเรื่องของอุปกรณ์
ค่ะ
ต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของฟืนไฟพวกนี้นะครับเรื่องของแก๊สเนี่ยต้องคอยตรวจสอบอยู่เป็นประจำนะครับ